สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายกะมาเก็บผักบุ้งเนาะจ้ะเนาะ เก็บผักบุ้งเนี่ยฝนตกลงใหม่นะผักบุ้งกำลังขึ้นเนาะจ้ะนวดหน่อยๆเอาไปกินกับอัน อันตำบักหุ่งเนาะจ้ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งนะจ้ะเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของยายเนาะจ้ะเนาะ ขอบพระคุณทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เขามาติดตามเนาะจ้ะเนาะว่าว่าสิเป็นประเทศไทยยายหรือต่างประเทศ หรือประเทศเพื่อนบ้านเนาะจ้ะเนาะขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะจ้ะเนาะ อาจารย์มาเบิ่งกันจ้ะขี้ดินก็ลมได้พี่น้อง <laughs> จะหัวซักกินลงไปใช่ปะ ผักบุ้งกำลังขึ้นนะ อ่าได้ได้ฝนเนาะจ้ะได้น้ำฝนก็กำลังขึ้นอืม ฝนกำลังขึ้น แล้วก็มาเก็บจังซี่แหละจ้ะ ตามภาษา เก็บไปผัดใส่ในน้ำมันหอยก็แซ่บนะจ๊ะเนาะ ผัดไอ ใส่หมูใส่หยังก็ว่าไปเนาะจ้ะเนาะ มันกำลังขึ้น หลายอยู่แต่ว่า มันกำลังฝนตกมาใหม่เนาะจ้ะสองมือ กำลังสิขึ้นนี่ มันจะสองมือก็สิยอดงามแล้วจ้ะ กำลังสิขึ้นเนาะจ้ะ ถ้าได้ฝนสองเทียสามเทียก็สิขึ้นงามเนาะ เออบ่ว่าละ ทั้งกบทั้งเขียดแม่นบ่ อืม ฮะ หาเก็บผักบุ้ง <laughs> เจ้ ผักขะแยงมีอยู่บ่ผักขะแยง มันจะมียอดแดงๆน้ำจ้ะยอดแดงๆเลยก็แซ่บ กำลังขึ้นเนาะพี่น้อง กำลังขึ้น
ร้านพี่สาวเขามาส่งหวะ นี่ผัวฝรั่งผัวฝรั่งมาใต้แล้วก็มาได้ผัว บ้าน น้องน้ำคุณอยู่จังได
เก็บมันยอดแดงๆเนาะจ้ะเนาะ กำลังขึ้น กำลังขึ้นหลายเนาะจ้ะเนาะคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้เนาะจ้ะยายก็ได้พ่อไปกินแล้วนะจ้ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะจ้ะเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของยายเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เขามาติดตามเนาะจ้ะเนาะบ่ว่าสิเป็นประเทศไทยยาย หรือต่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านเนาะจ้ะเนาะขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะจ้ะเนาะ ให้อยู่ดีไม่แห้งสุผู้สุคนนะจ้ะเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ร่ำร่ำรวยๆขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ